ก็กินข้าวอยู่ มันแตงโมแซ่บ หวานใช่ไหม ที่เราหวานนะ
ป้าเฮาอันมีดกัน
กินละ ไว้ที่
ครับ
ใส่หม้อไปโลดให้มันหูไปโลด
ใส่หม้อใส่แม่ อันนี้แกงอีหมูพี่น้อง
ไม่ได้แถมคอต้องเขาก็นี่พี่น้องเลย
<coughs> โอ้ยสมัคร
หมา
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
หมา
FC เมื่อสุขุทุกคนเลยเด้อมื้อนี้คือก้าวพี่น้องพี่ได้ไป
ลูกหมา
หน้าพี่ได้ไปหาคบหากินพี่เลยพี่น้องอยู่เฮิรนอยู่เฮิรนล่ะ
ลูกหมาอีหยัง
อันน้องเพิ่นมาตาหาเงินหาคำแต่พูดแล้วพี่น้อง
ลูกหมาอีหยัง
แต่แถวเตอร์พูดละละมาเพิ่นเยอะเลงกันตำข้าวปุ้นเฮา
หมาเต
พอดีเพิ่นแสข้าวปุ้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ย้ายย้ายจะดีบ่
ก่อนไปกาสะสอนก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามนะครับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สะสอนตลอดมาเนาะ
หมา
เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งน้ำข่าวสาวซอน
หมา คะแนนมันทำไมมันเลยคะแนนนี้เนอะ
ข่าวสาวซอนคนละ <laughs> ติดตามมันไปน้ำสาวซอนกับน้องๆนะพี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวตำข้าวปุ้นแล้วก็
ทำไมละเอ็ดแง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 เอ็ดเลย
น้ำลาย
ตำข้าวปุ้นแล้วก็ มีกินแตงโมแน่มื้อนี้เพราะว่าไม่ได้ไปเพื่อแล้วก็พาเดี๋ยวกินซุ่มจักหน้อยเนาะพี่น้อง
มาเต เล่นมาอีหยังมันนี่นะ
กินตำข้าวปุ้นข้าวปล่อย เฮากับบีมี่อันซุ่มลายบีมี่อัน ขึ้นหลายเนาะเฮาก็เลยซื้อข้าวปุ้นมาตำพาเดี๋ยวตำกินแล้วก็เยอะพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเป็นแนวเลออยู่เฮิรนกลับไปหาอยู่หากินมันเป็นแบบเลอเนาะพี่น้องไปเบิ่งอันข้าวปุ้นเฮาก็ใส่ข้าวปุ้นเนี่ยนี้ข้าวปุ้นเว้งเพิ่นเอิ้นนะข้าวปุ้นเว้งแล้วก็ สองมัด หลายเติบเลยนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮาตามเสื้อคอนดอกแล้วก็ลูซีนมื้อนี้นะ
อาจารย์เป็นว่าถ้าคุณต้องการจะได้กินได้แน่นอน
หลังจากอันเฮาทาอัน เฮาแซ่ข้าวปุ้นเนาะพี่น้องทาข้าวปุ้นไหนเฮาจะมาผ่ามาโมกินก่อนมาโมน้อยเท่าเด้อพี่นี่ซื้อนะ
จับมือเธอเลย
อ้าว
เจ้าถามเขาแล้วบอกว่าเขาเฮอกินก่อนนะ
ถามแล้ว <laughs> ถามแล้วเขาว่าเฮากินท่า
ค่อยนี่คอก็ค่อยเป็นคนขอ
ค่อยขอ
จอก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 วะ จอกจอก
นั่งทาแบบเป็นผู้ชมที่ดีนะนั่งทากิน มากินนมพี่โล
ไม่มีเนาะ
พ่อโนทิพย์
อันนี้บ้านมเตงน้อยมาเตงน้อยมาเจ้านะ
โน้ยเธอเลยว่ะมาโมยเนาะ
ขอกินบ่เจ้าราคา
มีรู้จักซ้ำนี้อ่ะมือซื้อมาแต่พุ่นนะหน่วย10,000อะไร
ซื้อมาแต่เมื่อคุณนะบ่
ซ้ำนี้เราซื้อเขาก่อนนี่ก็หน่วย10,000หน่วย30 หน่วยใหญ่นึง
ซื้อน้ำไอ้รุ่นนั่นเอง
หน่วย5,000เลยหน่วยจำไม่ได้ เขามาขายต่อนะหน่วย10
เดี๋ยวเลยซื้ออยู่เมืองเลย
10 หน่วย ที่ปะเขาลูก
แดงแป้งแป้งแป้ง
เอากับสีเล็บ
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
แซ่บ
เค็มขี้มือเธอ
ฉันเป็นคนขอแต่ฉันยังไม่ได้กินเลย
ตกตาราง
เค็มขี้มือน้องฉันจังเลยนะ ไม่แพ้
หยิบมาให้ฉันแน่
โน่ เดี๋ยวว่าหยิบมือฉันแน่
กินยาแล้วน้องไปดิ้นนี่จ้ะ
พอดีแล้วกูตีน้องไง เออกูน้อยก็ได้กูตีน้องไงมันมือแล้ว
อันนี้น่ะเป็นน้องเลย อันนี้น่ะเป็นเอ้ยโอ้มูแน่เอ้ยไปที่วัดนะ
เออเดี๋ยวตีนเตะไป
มันจะทิมทำทาง
อุ้มน้องแน่เอ้ย
เดี๋ยวตีนกูชิเตะกูไปห้ามสามพัน
อุ้มเอ้ยแน่น้อง
โน่
หนู อร่อยมากเลยอ่ะ กินน้ำก็กินสิ
อร่อยเหมือนแตงโมเลย พี่หมอย
อร่อยมากกิ้ง
นี่บ้านกินจะเปิดหมดเลย
พิมพ์นี่พิมพ์นี่ เบิกเอาพิมพ์ไป แซ่บเวอร์
พี่อะไรแม็กเตนนะ
เช้านี่ก็กินข้าวอยู่ แตงโมแซ่บ
หวานใช่ไหม เลยหวาน
ปะ
เยอะ
ปะมันกว้างหายเก่าทีเลย
มันท่าชีติ๊กเดี๋ยวจะกินอ่ะ
ยาจิติ๊กเลย
เดี๋ยวกันชีติ๊กมาท่า กินมา มันจะกินอีวันนาง
แซ่บ
เลิกเอาแต่งานง่ามหมอน้อยนี่นะ เฮ้เฮ้
เริ่มเป็นเฮ
เขาเมาเม็ดแตงโม โอ้มองให้กินกะเฮิรนสาวพิมพ์บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ทะลุลงไปพูตอนนี้กำลังต้มน้ำพี่น้องเอ้ย นี่กำลังอันนั้นลูกชิ้นพี่น้องเสื้อลูกชิ้นนั่นคอนดอกก็ได้3 อัน นี่ก็10 กว่าพันพอได้ลูกชิ้นนี่ก็ได้
เจ้าอยู่ไปเมื่อไรเดี๋ยว
ทางลูกชิ้นทางอันคอนดอกนะคะสาวได้มีเม้น10อันนั้นนี่นะ9,000เนาะเจ้าเนาะอันหนึ่ง3,000ลูกอันคอนดอกเนาะ
เนี่ย3,000
อันละ3,000
บางร้านเนี่ย2,000ได้เลยอันนี้เพื่อเป็นไรราคาดี
จักสูงอะไร3,000พ้นแล้วอันหนึ่ง3,000สองอันนี่สามอัน9,000สาวกว่าพันเท่าลูกซีนนี่ จะกินเผื่อกับเม้นลงมีเม้นง่ายๆลงทุนเนาะ ป้าเฮาอันนี้กัน
อันตักนะอันตัก
เพอแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยถ่ายน้ำกบพิทานเพิ่นเอาลงมอนเรียบร้อยนางไรพรเพิ่น
เด็กดักเลยค่อยลืม
เป็นตะนายมาก
ค่อยลืม
อยู่นี่น้ำมืดเด้อสุเจ้าเด้อ
หันมาบัดนี้ก็ชุกแล้ว
แบบมาบันนี้ก็ชุกเรียบร้อยบ่
บิมีอันนั้นตักเนาะ
ว่าสิให้มันแล้วจะระวา
บ่แม่นเฮือนคอยคันเฮือนคอยนี่มันมี
แค่ที่จะไปบุญเนาะมื้อนี้นะ
คุณเวงมันบ่แซ่บ
สองมัดเลยบ่
เจ้าก็ว่าเอ็ดจ้อยจะไปแทะชิน
เท่าเลยว่าซื้ออันนี้นะ
เปล่า เวลานี่ครึ่งทางละ
ข้อบ่มาคิด
โอ้ได้บ่
กินมัดกูไปกิน
ทิม น่าจึงมื่นทิมมาทิม
เท่าเลยว่าคิดเอาจัง
คุณ เอาพิม
เงินเฮาแบบว่าเฮาส่งมาบ้านตลอดเฮาก็เลยเฮาเก็บเงินตอนเฮาจะขึ้นมานี่20,000ขึ้นมา
มาสิ
เพราะว่าเฮาส่งมาบ้านตลอด ส่งมาเทื่อละ 2-3,000
พักบ่
บ่ได้แดกเอามาไว้เลย
กับบางทีก็
เลือกไปแล้ว
เย็นคอก็
ตามไปกินไปนะจ๊ะ
อืม
ไม่เลียนแบบป้านะคะ
แต่เด้ออาย บ่โทษพี่ว่าหลายใจ
บัด
คนฮักเจ้าที่เขาขอ
เออ
เอาเสื้อลายได้ป่ะ
แล้วแต่มักปลาแดกกับปลาแดกตวงตวงเลยนะเนี่ย
รับ
วาย
ว่าของ
แล้วแต่มาก
ล้างให้มันของ
อ้าวของอันนี้นะ
จักเขาเป็นกูนี่สิกูบีว่า
<laughs>
พี่ เพิ่งมาแล้ว
จางที่เลิกเกิดเลย นี่น้ำตาล บีบแน่น้อยเองอันนี้
บีบไม่มือฉันมีง่ามนะ
นั่นนี่เจ็บ
ช้อนพี่ช้อนนั่นบีบบีบนะช้อน มือมึงไทยดำนะบีบเนี่ยมันจึงมีน้ำ
พิมพ์ พิมพ์ละ ไว้ที่
ปาด
เบอร์นะก็ทิมเลย เนื้อผมจ้างมันจะทิม
ทิมลงน้ำมันนะเปิดมันแซ่บเลย
ว่า มือมีอยู่ตัว
จิบไม่แม่นนะบทอมือเทิง
คลิปไม่แมนพี่ท้อมือบาย
เออ
ชิปเวอร์
ชิปมือบายพี่ท้อบายมือเร็ว
มือบาย
แหมโคกทำมันน้อยเกิน
ใส่หม้อไปโลด
ใส่หม้อใส่แม่ หม้อกับหม้อน้อยมีลื่นเดียวแล้วแต่ว่ามันเยอะก็โคกใช่เนาะ
หนาวเลย
ไม่แซ่บก็ต้องแซ่บนะคะ พี่น้องค่ะ
ไอ้ฟ้าไม่แสบนะปากมึงแตกมั้ย
กินไม่
พอละลายกินไม่หมดได้
เออบอก จักเว้าให้มันม้วนจำได้ แค้นก็บ่มีเนอกกองก็บ่มีมันก็ซ้ำเว้า
จะเต้นละมุก
แล้วก็ขั้นเห่า ทุกคนเอ้ย
แล้วมันก็ดี
อีหานี่ก็เพราะแล้วก็ขั้นเห่าทุกคนเอ้ย
เฮาได้ลูกช่องคน
เอออายุเฮาก็ ได้สามตีน
ทุกคนคะกินก่อนนะคะ
<laughs> ชิม
ชิมได้ที่สอง
สัญญาณเธอได้ลื่นนะคะ
ผ่าน โอ้ยหมดแล้วเนาะโอ้ยหมดแล้วพ่อมาเอาลงเอาลง
ชิมได้ที่สาม
ชิมบ่อยแท้
เขาก็ แซ่บกันได้พี่น้องเอ้ย
ชิมอีกแล้วนะทุกคนนะ
อันไหนจ้ะ เพิ่มมันแล้วหมด เอาเสื้อกระโตกกันยังคลนคลนสบาย
โอ้ยบ่ต้องเอาขาลนเอาขา
มันง่ายกว่ามันกว้างเลย
ว้าแต่มาคิดทั้งนั้นอยู่กลนะบ่โถเลย
ตำมีโถมันหอม กรอดกรอดกรอด ซาวซาวซาว
เป็นแม่ค้ากินแล้วนะทุกคนนะ
เป็นท่านผู้ชมที่ดีบ่
เออ โอ้โหโอ้โหอ่ะกินได้เท่ากันเลย
โอเคแล้วนะ
โอเคแล้วก็ไปกินได้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเบิดสุขูสุคน
พี่น้องปลายป้อง
กินตำข้าวปุ้น ตำขนมแจน
ลาวด้วยนะ เอามือนะคะ
เอามือนะไม่ใช่แสบมันเป็นที่มือ
จางบอก
ลุกมือพวกมือมันเอาโบ่งไม่ได้เพราะว่า มันลืดปืดลืดปืดเนาะโบ่ง
ไม่มีท่านใจพี่น้องเลย
ยัง
เพราะว่าเด็กน้อยวัยรุ่นนี่เขากินไหวนะยังเด็กกินเขา
เท่าเท่าละ
เฉพาะคนเสื้อขาวนะเจ๊ ไม่ไหว
เอ้ยเฮากับขาว แต่เฮาไม่ใช่วัยรุ่นนะคะ เฮาวัยชรา
ข้าวจริงใจด้วย
บ่อยากร้องคบ
ข้าวสันไม่ได้จริงใจด้วย กินข้าวลูก
แซ่บปะ ครับผม อย่าว้าวนะ
เมื่อเลย มียาเด้อ
แซ่บบ่ ไม่ตอบเลยนะ
ถามเพิ่ม
ทางสาวหงทองนี่นะ
อร่อยมากๆค่ะ
เล่าข้าแต่อมมัน
ฉันว่าแซ่บไม่เป็นนะฉันว่าเป็นแต่อร่อย
ฉันขี้โม้หน่อยนึงนะ
ฉันมาแต่ไทย
ฉันมาแต่ไทยแต่ปีกายนี้
ฉันมาแต่ไทยฉันเว้าลาวไม่เป็นนะ เอ้ยฉันเว้าลาวไม่เป็นเว้าไทยใครแน่ แม่นบ่
ว่าไทยน่ะแค่นั้น
ฉันมาแต่เมืองไทยแต่ปีกายนี้
ฉันมาตั้งแต่ดำหน้าปีก้อนๆพุ่น ฉันว่าเราบ่เป็นเลย
ฉันเว้าลาวยังไม่ชัดปะเลอบ่
ว่าไทยมีใครมี
เว้าไทยเว้าลาวยังไม่ชัดปะเลอ
มดก็ อยู่
นี่พี่น้องจ้าอันนี้มีแถมเด้อนี่เด้ออ่ะบุกนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเบิ่ง อันนี้แกงอีหมูพี่น้อง
ไม่ได้แถมคอต้องเขาก็นี่พี่น้อง
<coughs> โอ้ยสมัคร
คือแต่ชื่อ
นี่อันนี้แกงอีหมูแล้วก็แกงเสื้อกระปูนา มีกินลอกเบิ่งเด้อแซ่บเด้อนี่
พันน้องบ่ตีเกินไป
ตักวีเลยดอกเท้ามันเนี่ย
เงินทองเอ้ยมีให้ใส่
เข้านี่มือเลย เอา เลอะเนี่ยกินเลยพี่น้องบ้านนี้
แกงกระปูเชื่อเพิ่ง
อีโม
แกงอีหมูเชื่อเพิ่ง
กระปู
กระปูเพิ่ง
กระปูหน้า
บ้าน
เอิ้นแบบสุภาพเอิ้นนะเด้อ
นางหมู
น้ำหนี
แม่แม่จิบเอิญเอิญคือก็อีโมเอิญ แกงกะละปูหน้าเสื้ออีหมูเบิ่งหาซิมกระปูป้ากระปูน้อยเป็นตูนั่นเอง
แม่ กินน้ำเลย
แซ่บกินไหมลูก
วันนี้มันกรอบ
เผ็ดแต่เด้พี่น้องเอ้ย
แซ่บเลยมันกัน
จะมี
คุณคือผู้โชคดี ที่คุณได้กิน
เธอไม่ได้โชคดีจนเห็นเธอจกออกมาจากไหน
งั้นแต่โชคดีคอยคว้าหาไม่เห็น
ฉันฆ่าแต่ฉันไม่อยากจกชื่อ
ยกรถหน้า <coughs> มีนะ ยกรถหน้ากันบุญเมนะมันจะเจอคือเฮานะ
เอาลูกชิ้นมากิน
เพื่อคุดกับปูหน้านี่นะพี่
แม่
แม่สาน้อยแม่สาน้อย เอาน้ำมาแม่กินได้ลูก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอากินเพชรมากินข้าวบดี
นี่มันเผ็ด
พอแล้วตุ